ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางน้ำเปรี้ยว เสนอ Best Practice สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการศึกษาตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางน้ำเปรี้ยว มุ่งและพัฒนาให้นักศึกษาและประชาชน ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะในการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกรูปแบบให้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ได้แก่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนวิบูลย์ลักษณ์และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านแอปพลิเคชันไก่แอป โดยมีผลการดำเนินงานในด้านของสถานศึกษาที่สามารถเป็นต้นแบบของสถานศึกษาดังนี้ ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่ผ่านมา สกร.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีการประชุมวางแผนในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ จัดโครงการกิจกรรม และมีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรม พร้อมทั้งรายงานในระบบ DMIS ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 10 ตำบล 2. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด 3. โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 4. โครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบายเคลื่อนที่ 5. โครงการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนวิบูลย์ลักษณ์ สกร.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีการนำแอปพลิเคชันไกแอปห้องสมุดประชาชน เข้ามาใช้ในการเพิ่มช่องทางให้ผู้รับบริการได้เข้าถึงกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา มีการจัดทำ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เช่น MOU ร่วมมือจัดโครงการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ชุมชน ระหว่างอบต.ดอนฉิมพลีและกศน.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว MOU กับนายเผด็จการปลูกในการอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดตั้งกศน.ตำบลแหล่งเรียนรู้ตำบลหมอนทอง MOU กับโรงเรียนวิจิตรธรรมวิทยาวัดเกศสโมสร ในการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย นอกจากนี้ ครูกศน.ตำบล ได้มีการรวบรวมและเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ ผ่าน Google Sites Facebook มีต้นแบบแนวการปฏิบัติที่ดีที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้แก่ นายพร กองกูล ได้รับรางวัลที่ 2 สาขาภาคีเครือข่าย ประเภทภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น และได้รางวัลชมเชย หมวดหมู่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปีงบประมาณ 2565 ระดับภาค 2 ด้านนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา สกร.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว นำนวัตกรรมแอปพลิเคชัน Glide App ในการส่งเสริมการอ่าน และเป็นการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ ประกอบด้วยเมนู ประชาสัมพันธ์ ปฏิทินรถโมบาย การสมัครสมาชิกออนไลน์ การแนะนำหนังสือน่าอ่าน เพจ8ริ้วสตอรี่ สถานีเมาส์มอย แหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน และเมนูแบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุง และพัฒนาการให้บริการต่อไป มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ การจัดนิทรรศการแนะนำการติดตั้งและการใช้ไกด์แอป รวมทั้งครูได้แนะนำให้นักศึกษาให้สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้จากไกด์แอปได้ ซึ่งผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code ผ่านทางสมาร์ทโฟน เพื่อติดตั้งบนมือถือ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ทั้งนี้สถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าห้องสมุดได้พัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านไกด์แอปจากสกร.จังหวัดฉะเชิงเทรา และห้องสมุดประชาชนได้รับรางวัลที่ 2 ระดับจังหวัด ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอดีเด่น ประจำปี 2564 3. ผลลัพธ์ที่เกิดจากผู้เรียนผู้รับบริการ ที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านผู้เรียน ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งผ่านช่องทางออนไลน์ไกด์แอปและเข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนวิบูลย์ลักษณ์ซึ่งมีรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่รถโมบาย ห้องสมุดชาวตลาด เป็นต้น มีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจผ่านออนไลน์ เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และผู้รับบริการสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีแบบอย่างที่ดี ได้แก่ นางสาวณัฐนิชา หมั่นหนองทุ่ม ได้คะแนนอันดับที่ 2 ระดับประถมศึกษา ในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 42 ระดับจังหวัด นางสาวน้ำทิพย์สุดสีทอง ได้คะแนนอันดับที่ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 42 ระดับจังหวัด ด้านชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการอ่านสอดแทรกกับบริบทชุมชนของตนเอง เช่น กิจกรรมโครงการบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดทำ MOU ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย โดยชุมชนบ้านคลอง 19 หมู่ 5 ตำบลโยธกา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้รับรางวัลชมเชย ชุมชนจิตอาสาดีเด่นประจำปี 2565 ระดับจังหวัด และบ้านปลายคลอง 18 หมู่ 11 ตำบลหมอนทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ชุมชนจิตอาสาดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2564 จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ 1. ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ยอดเยี่ยม ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับจังหวัด 2. ได้รับรางวัลที่ 1 สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสุดฝั่งบูรพา 3. ได้รับรางวัลอันดับ 1 สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับภาคตะวันออก สกร.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จบการนำเสนอขอบคุณครับ